เก็บตกภาพบรรยากาศเด็กๆ และเยาวชน จากโรงเรียนและอคาเดมี่ ขอบคุณมาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่มอบประสบการณ์ล้ำค่าในการเข้าชมเกมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่อง ตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ ระหว่างทีมชาติไทยพบกับสิงคโปร์ เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 ณ ธรรมศาสตร์สเตเดียม การมอบบัตรเข้าชมเกมของทีมชาติไทยดังกล่าว สืบเนื่องจากนโยบายของมาดามแป้ง ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการพัฒนาเยาวชน รวมถึงการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ เยาวชน โดยได้มอบบัตรให้กับโรงเรียนหรืออคาเดมี่ที่ขึ้นทะเบียนกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่ติดต่อเข้ามาเพื่อเข้าร่วมชมการแข่งขันฟุตบอลแบบติดขอบสนาม ซึ่งสร้างความสุขสนุกสนานและตื่นเต้น ให้แก่เด็กและเยาวชนที่ได้เข้าชมเกมการแข่งขันฟุตบอลเป็นอย่างมาก โดยหลังจากนี้สมาคมมีแผนที่จะสานต่อนโยบายดังกล่าว และจะประกาศให้ทราบโดยทั่วกันอีกครั้ง หากมีการจัดการแข่งขันฟุตบอลเกมเหย้าหลังจากนี้